หรือที่เราเคยรู้จักในนาม mg ห้า ev นี่คือรถ station wagon ไฟฟ้าล้วนๆนะ สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้นะครับเรามาพบกับ Ridebuster Serial ครับ วันนี้ผมพามาดูรถยนต์รุ่นใหม่ล่าสุดของ เอ็ม จี นะครับที่กำลังจะเปิดตัวขายในวันที่ หนึ่ง ธันวาคมนี้นะครับ ตัวรถนั้นบอกเลยว่าเป็นรถยนต์ไฟฟ้าครับ เป็นรถเก๋งครับ และมันคือคันนี้ครับ นะครับก็คือ เอ็ม จี อี พี นะครับหรือที่เรียกว่า mg ห้า ev ในต่างประเทศนะครับเอาละครับตัวรถก่อนอื่นบอกเลยนะครับว่ารถคันนี้เป็นทรง station wagon ขับเคลื่อนด้วยไฟฟ้า ด้านหน้าเนี่ยก็จะเป็นไฟหน้าแบบใหม่นะครับ ซึ่งมีความปราดเปรียวนะครับ แล้วก็เป็นโคมโปรเจคเตอร์นะครับมาให้นะครับ กระจังหน้าอย่างที่เห็นเลยครับว่ามันเป็นแบบปิดทึบทั้งหมดเนาะแบบเปีย piano black การที่ปิดแบบนี้เนี่ยมันมันดูสวยนะดูหรูเลยแหละ แต่ก็แอบแอบกังวลเนาะบางทีแบบเวลาเราขับกลางคืนเงี้ยแมลงเงี้ยอาจจะทำให้ piano black เนี่ยอยู่ได้ไม่นานนะครับ ตรง เอ็ม จี ตรงนี้นะครับเป็นช่องชาร์จ เป็นเป็นแบบเปิดนะ ไม่ใช่เป็นแบบแหงนขึ้นแบบ mg zs นะครับ แล้วก็ช่องชาร์จเป็นแบบ Type ทู นะครับในการชาร์จปกตินะครับ แล้วถ้าคุณอยากจะชาร์จเร็วนะครับ เป็นช่องชาร์จแบบ ซี เอส เอส Combo ครับ ซึ่งช่องชาร์จแบบ ซี เอส เอส Combo นี้ตามที่ เอ็ม จี เผยก็คือ ใช้เวลา ศูนย์ถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ของแบตเตอรี่ใน สี่สิบ นาทีเท่านั้นนะครับ โอเค ด้านหน้าเนี่ยรวมๆก็จะเห็นได้ว่ารถเนี่ยจะดูแบบหรูๆนิดนึงเนาะดูแล้วแบบเฮ้ยโอเคอะครับส่วนทางด้านข้างนะครับ อย่างที่ผมบอกไปแล้วนะครับ ว่าเป็นทรง station wagon จะต้องบอกเลยว่าน่าจะเป็นรถ station wagon รุ่นแรกนะครับ ที่เป็นไฟฟ้าเนาะทรงเนี่ยจริงๆแล้วถ้าดูดูเนี่ยเผินๆเนี่ยก็เป็นเป็นเส้นหลังคาแบบกึ่งสปอร์ตนิดนึงนะคือโค้งตรงนี้ แล้วก็เทลาดลงด้านหลังนะครับ ด้านข้างเนี่ยก็จะมีเส้นเส้นไหลเพิ่มเข้ามานะครับ รวมถึงเส้นด้านล่างล้ออัลลอยนะครับ ให้มาเป็นขอบ สิบหก นิ้วนะครับ พร้อมยาง Ecopia สองศูนย์ห้า หกสิบ สิบหก นะครับ ก็เรียกว่าเพียงพอต่อการใช้งานละกันนะ แต่จริงๆแล้วถ้าในมุมผมเนี่ยผมรู้สึกว่า น่าจะเป็นล้อขอบ สิบเจ็ด มากกว่านะครับ เอาละด้านท้าย บอกเลยว่างานออกแบบเนี่ยดูหรูหรามากนะ แบบ ไฟท้ายเนี่ยผมเห็นตอนแรกผมโคตรชอบเลย ผมรู้สึกว่าเฮ้ยมันเป็นไฟไฟท้ายที่สวยนะเราเรียกว่าไฟท้ายแบบก้ามปูนะครับ scat นะมีโครเมียมมาให้นะครับที่ฝาท้ายนะครับ ช่วงตรงไฟท้ายจากไฟท้ายถึงไฟท้ายละกันเนาะในอนาคตใครจะไปรู้เนาะอาจจะเป็นไฟไฟเลเซอร์ก็ได้นะครับกันชนท้าย มีทับทิมมาให้นะครับ แล้วก็อย่างที่คุณเห็นเนาะมีเซ็นเซอร์ถอยหลังและกะระยะเนี่ยมาให้ สาม จุดนะครับ กล้องมองหลังก็มีมาให้ครับ รวมๆก็คือเป็นท้ายๆแบบหรูๆด้านหน้าหรูท้ายหรูด้านข้างโอเคเนาะก็ เรียกว่าเป็นเส้นสายที่ดูดีลงตัวเลยแหละในเรื่องของภายนอกนะครับเอาละครับไปดูด้านท้ายกันก่อนอื่นบอกก่อนเลยครับว่าฝาท้ายนั้น ไม่ใช่ไฟฟ้านะครับ แต่น้ำหนักก็ไม่ได้เยอะมากนะครับ มีระบบช่วยผ่อนแรงเวลาขึ้นนะครับ ตอนนี้นะครับรถเนี่ย พับเบาะไว้นะครับ เมื่อพับเบาะแล้วเนี่ยก็จะมีพื้นที่เก็บสัมภาระค่อนข้างใหญ่เลยในสไตล์ของรถ station wagon เนาะพูดถึงแล้วก็เป็นพื้นที่ท้ายขนาดใหญ่นะครับ เมื่อพับเบาะขึ้นมานะครับ เมื่อกี้ผมแอบไปพับเนาะก็จะเห็นได้ว่าพื้นที่สัมภาระท้ายนะครับ จากท้ายเนี่ยถึงตรงเบาะเนี่ยค่อนข้างใหญ่นะครับนอกจากนี้ก็ยังมีช่องแบ่งสัมภาระไว้ให้ด้วยเนาะ เอาละครับ <coughs> ในห้องโดยสารเนาะอาจจะเห็นว่าพื้นที่ตรงนี้แคบนะครับ แต่จริงๆแล้วเบาะนั่งเนี่ยถูกปรับไว้สุดนะครับ ซึ่งเมื่อปรับสุดคือคุณมีคนตัวโตนั่งหน้าเนี่ยพื้นที่ก็จะเหลือประมาณแค่นี้นะครับ แล้วนี่ก็คือพื้นที่โดยสารครับ ถ้าผมเป็นผู้ขับขี่ทางด้านหน้า แล้วผมเป็นผู้โดยสารทางด้านหลังนะครับเนี่ยก็พื้นที่วางขาเนี่ยเหลือเฟือมากนะครับท่านั่งถ้าพูดถึงแล้วก็คือเป็นท่านั่งที่นั่งสบายนะ หัวหมอนโอเคนะครับ cushion ของตัวรองนั่งเนี่ยค่อนข้างจะนิ่มเนาะนะครับ ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ พนักพิงหลังเนี่ยปรับไม่ได้นะครับ แต่ก็อยู่ในท่าที่ถ้าพูดถึงแล้ว ใช้ได้เลยแหละนะจุดเด่นอีกอย่างครับที่ผมเห็นแล้วต้องยอมรับเลยว่าเป็นเรื่องดีก็คือ flat floor เนาะก็คือพื้นเนี่ยจะเรียบนะครับ แต่ สังเกตนะครับว่าเราจะนั่งแล้วรู้สึกว่าเหมือนเหมือนขาผมจะชัน ชันขึ้นนิดนึงนะครับ ส่วนหนึ่งเนี่ยเข้าใจว่าใต้ที่นั่งเบาะตรงนี้น่าจะเป็นที่ไว้แบตนะครับ ก็ไม่ได้แย่แล้วก็ไม่ได้ดีนะวันนี้ที่พรีวิวเดี๋ยวไปดูด้านหน้ากัน เอาละครับด้านหน้าครับก็ เบาะนั่งเนี่ยเป็นเบาะนั่งแบบใหม่เนาะซึ่งผมรู้สึกว่ามันมีความโอบกระชับมากขึ้นนะครับเอ่อ shoulder room แล้วก็ leg room เนี่ยค่อนข้างที่จะดีเลย อาจจะดีกว่า zs ev อีกด้วยซ้ำไปนะครับด้านข้างตรงนี้ยังเป็นจุดที่ที่ เอ็ม จี เป็นเหมือนกันทุกรุ่นก็คือมีความใหญ่ซึ่งจริงแล้วใหญ่เกินไปสำหรับผมนะ คือเนี่ยคุณมีพื้นที่ประมาณหนึ่งฝ่ามืออะแต่ว่าคุณจะชิดด้านนี้เห็นไหมผมตัวผมอาจจะมาชิดตรงกลาง การตกแต่งภายในถ้าพูดรวมๆเลยง่ายๆ ก็คือว่าจะคล้ายๆกับ mg zs ev นะครับ โดยภาพรวมไม่ว่าจะเป็นพวงมาลัยหุ้มหนังนะครับ หน้าจอตรงกลางเป็น เจ็ด นิ้วนะครับ ระบบเครื่องเสียงตัวนี้คือเป็นอันใหม่ เป็นหน้าจอขนาด แปด นิ้วพร้อมตกแต่งด้วย piano black นะครับ ตรงกลางนะครับ ตรงนี้ก็จะคล้ายๆคุ้นๆกันอยู่นะครับ มีโหมดการขับขี่ สาม โหมดนะครับ Eco Sport Normal เกียร์เป็นแบบ Rotary Type คือเป็นหมุนนะ หมุนนี่เป็น N นะครับ เป็น D นะครับ หรือจะเป็น R นะครับ แล้วถ้ากดก็เป็น P ครับ ก็คือจะไม่ขึ้นไฟนะครับ แต่ถ้าเราหมุนปุ๊บนี่เป็น N นะ ก็เรียกว่าเป็นอะไรที่ดีมากนะครับ แล้วก็รวมถึงเบรกมือไฟฟ้าครับ แล้วก็ระบบเบรกโฮนอกจากนี้สิ่งที่คุณจะเห็นได้ชัดๆก็คือ เอ้ยมันมีลูกเล่นจุกจิกแบบพวกที่วางของเยอะมากนะครับ ตรงนี้ ช่องวางแก้วน้ำตรงนี้ก็มีมีช่องชาร์จ ยู เอส บี ให้ด้วยนะครับสำหรับใครที่กำลังมองหารถครอบครัวที่มีฟังก์ชันเยอะแยะ และเป็นรถไฟฟ้าด้วย อันนี้บอกเลยว่าน่าสนใจมากๆครับเอาละครับทางด้าน ระบบขับเคลื่อนเนาะก็อย่างที่เห็นครับห้องเครื่องนั้นจะดูโล่งๆนะครับมอเตอร์ตัวนี้นะครับจะมีกำลังมากกว่า mg zs ev นะครับอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบสาม แรงม้านะครับและให้แรงบิดนั้นอยู่ที่ สองร้อยหกสิบ นิวตันเมตรนะครับจริงๆจะเห็นได้ว่าแรงบิดน้อยกว่านะครับแต่แรงม้าเนี่ยมากกว่า ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็เป็นไปตามเรื่องของเอ่อตัวรถนะครับที่มีความแตกต่างระหว่างกันนะครับแต่สมรรถนะนั้นศูนย์ถึงร้อยอยู่ แปดจุดแปด วินะครับก็เรียกว่าสมรรถนะไม่ได้หนีกันเพราะว่าเป็นรถเก๋งนั่นเองนะครับ เอาละครับแล้วนั่นก็คือทั้งหมดของ เอ็ม จี อี พี ครับว่าที่รถยนต์ไฟฟ้ารุ่นใหม่จาก เอ็ม จี เป็นรุ่นที่สองนะครับและเป็นรุ่นแรกที่เป็น Station Wagon ครับ ผมบอกเลยว่าเป็นรถที่น่าสนใจรอฟังอย่างเดียวคือราคานะครับซึ่งจะประกาศในวันที่หนึ่งธันวาคมนี้ครับที่งาน Motor Expo พบกันโอกาสหน้าครับกับ Ridebuster Serial วันนี้ผมลาไปก่อนครับบอลณัฐยศครับแล้วเจอกันครับอย่าลืมกด Subscribe ไว้ด้วยครับผม